สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะไม่มีอะไรมากนะคะแค่อยากจะมาขิงค่ะของที่เราเพิ่งสั่งกันไปนะคะนั่นก็คือ King Power ค่ะ สาเหตุที่ตื่นเต้นขนาดนี้เป็นเพราะอะไรนะคะเป็นเพราะว่า King Power ที่ศรีวลีนะคะตอนนี้กำลังจัดโปรโมชั่นตลอดเดือนมีนานี้เลยนะคะเขาจะให้คูปองเรามาทั้งหมดสามอย่างนะคะคูปองอย่างแรกนะคะเราซื้อสินค้า หนึ่งหมื่น ลด ห้าพัน ค่ะ ได้ยินไม่ผิดค่ะซื้อสินค้า หนึ่งหมื่น ลด ห้าพัน แต่ว่าจะเป็นในหมวดของพวกกระเป๋าแบรนด์ต่างๆที่ไม่ใช่พวกเครื่องสำอางนะคะแต่ถ้าเป็นในหมวดเครื่องสำอางแล้วนั้นซื้อ สี่พัน ลดไป สองพัน ค่ะโอ้โหลดเยอะมากเราคิดดูนั้นในฐานะที่เราเป็นช่างแต่งหน้าซึ่งเราก็อยากจะได้แบรนด์เครื่องสำอางดีๆมาไว้ใช้กับลูกค้าจะอดใจไหวเหรอคะจัดไปเลยค่ะสองโปรโมชั่นเขาจะให้เราสมัครกรอกลงทะเบียนนะคะแล้วก็จะมีคูปองมาให้เลือกทั้งหมดสามอย่างนะคะอย่างแรกซื้อสินค้า หนึ่งหมื่น ลด ห้าพัน นะคะอย่างที่สองคือได้คูปองทานอาหารถ้าเติมเงินสามร้อยก็จะได้เพิ่มมาฟรีอีกห้าสิบบาทนะคะแล้วก็คูปองซื้อเครื่องสำอาง สี่พัน ลด สองพัน ก็คือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคุ้มมากนะคะเราจะมา unbox กันนะคะว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างเออจริงๆเนี่ยคือถ้าเราไปสั่งอ่ะมันจะไม่ได้ตอนนั้นเลยนะคะเขาจะได้เป็นจัด Home Delivery แทนนะคะถ้าเราไปซื้อนะให้เราดูป้ายนะคะอ่ามันจะมีป้ายที่บอกว่าร่วมโปรแกรม ร่วมโปรโมชั่น Home Delivery เนาะนั่นก็หมายความว่าคือร่วมโปรแกรม สี่พัน ลด สองพัน นั่นเองนะคะหรือมันจะมีบางแบรนด์ที่เขาไม่ได้ร่วมแต่ว่าเขาก็จะลดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบเนี้ยก็ลองไปดูแล้วกันเนาะนะคะนี่ของเซตแรกเครื่องสำอางที่เราไปซอยมาก็คือตัวแรกนะคะ Armani นะคะนี่เป็นลิปสติกนะคะ สีสวย ตอนเขาบอกอะเฮ้ยเราตื่นเต้นมากคือตอนแรกเขาบอกว่ามันลดราคาลงเหลือแท่งละประมาณไม่กี่ร้อยอะแล้วก็ถ้าร่วมโปรโมชั่น สี่พัน ลด สองพัน มันก็ลดไปอีกคือต้องดูดีๆนะเพราะบางแบรนด์อะเขาลดอยู่แล้วแล้วพอเขาร่วมยิ่งร่วมโปรแกรมมันก็ลดลงไปอีกค่ะทุกคนอ๋อแล้วก็ให้ดูอีกตัวหนึ่งแล้วกันเนาะ Urban Decay นะคะเป็น Eye Primer แล้วก็ รองพื้นของยิปแซงนะคะ ตัวนี้ลงต่อมา แกะด้วยความไวแสง อันนี้คือ NARS นะคะและนี่ก็คือของ เป็นรองพื้นของ GIVENCHY นะคะซึ่งตอนที่เราไปเนี่ย บี เอ เชียแรงมากอันนี้นะคะราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ก็ถ้าซื้อครบ สี่พัน ก็ลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะต่อมานะคะเป็นอะไรเอ่ยอ๋อเป็น blush blush อันนี้ก็ลดแรงมากแม่บีจำไม่ได้ว่าลดจากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่แต่คือเขาลดไปแล้วอะแล้วก็ถ้าเกิดซื้อครบ สี่พัน ก็ลดไปอีก ซื้อมาสองสีนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันสี Deep throat นะคะกับสี Amour อันนี้สี Deep Toast นะคะ แล้วก็สี Amour นะคะ นี่จะเป็นชมพูตุ่นๆ เราซื้อมาสองชมพู ในกล้องสีมันเหมือนกันเลยอะเดี๋ยวเราจะมาลองปัดที่หน้ากันนะคะ สวยพี่สวยน่ารัก น่ารัก กับชมพูตุ่นๆ อืม แต่เราปัดได้ทั้งสองสีเลยอะชมพูของ Amour เนี่ยจะดูแบบตุ่นๆหน่อยนะคะ ตุ่นๆแต่แบบออกโทนเย็นอะอีกอันนึงก็จะดูสดใสดี ลองเครื่องสำอางเล่น ก็หมดแล้วนะคะสำหรับการ unbox ของจาก King Power ที่ลดราคา สี่พัน เหลือ สองพัน ในหมวดของเครื่องสำอางนะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปช้อปปิ้งกันได้ที่ศรีวลีนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนี้จนถึงสิ้นเดือนมีนานี้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย